สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เลขคนบ้านเอ็งงวดแรกเพิ่นมาปล่อยแนวทางให้น้ำเชียร์กับ FC เข้าวิ่ง3เด้อค่ะท่านผู้ชม ประกบคู่36ออก63ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นถืกทุกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม มางวดแรก เพิ่นก็ถืกอีหลีค่ะ FC ก็ได้เห็นเนาะค่ะ เอาขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังอาจารย์กันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า น้ำเชียร์ก็เอานำมาเชียร์
ถืกหลายพ่ออาจารย์
พอได้ปนอยู่จ้าพอได้ปนอยู่
โอ้ อันเข้าทุกงวดคืออาจารย์ว่าอีหลีเนาะค่ะอาจารย์
จ้า
ค่ะ
แม่นแม่นอยู่จ้า
ว่างช่วงนี้บ่คะอาจารย์
แม่นมื้อนี้เข้าสายจ้ามื้อนี้เข้าสายจ้า
โอ้ฝนตกก็อยู่พุ่น
ตกตกครับตกเมื่อวานนี้ตกแรงอยู่ครับ
ค่ะ โอ้ตกคือกันอยู่อาจารย์เมื่อวานค่ะ
มันก็สิมาเรื่อยๆนั่นแหละครับ
ค่ะโหอาจารย์ย้อนหลังนี่เข้าจักงวดแล้วค่ะอาจารย์
ย้อนหลังนี่งวดนี้งวดที่7เลยตัวนี้
งวดที่7เนาะอาจารย์
จ้ะ
ถ้าเขางวดนี้ก็จะเป็นงวดที่7
จ้ะ
ค่ะ อาจารย์คนบ้านเองนะคะท่านผู้ชม
7งวด เอา
ค่ะ
เอาน้อยๆตัวเนาะบ่ต้องเอาหลายตัวเนาะ
อาจารย์อันอาจารย์ให้วิ่ง7ลางน้ำเสียไปเขียน3
เห็นอยู่
น้ำเสียสนะอาจารย์
แม่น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 จ้า
โอ้ยค่ะ
เอาเลยเด้อบัดนี้
เอาเลยค่ะ วิ่งบนล่างค่ะ
วิ่งบนบนครับบนบนวิ่ง6ตัวเดียวครับ
อ๋อ อันนี้อาจารย์แยกให้เห็นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
วิ่งบน6ตัวเดียวค่ะ
แม่นครับ
ประกบคู่และอาจารย์วัน
46
46
06
06
86
86
ครับผม
86ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มี3ตัววะคะอาจารย์
มีจ้ะมี3ตัวจ้ะ
ค่ะ ตัวไหนคะอาจารย์
946
946
046
046
จ้ะ
ล่างค่ะอาจารย์มาเนี่ย
ล่างวิ่ง4กับ1ครับ
ล่างวิ่ง4กับ1
ครับผม
ค่ะ
24
24
12
12
14
14
กัน06ครับ
กัน06
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์บ่ว่างแนวทางคือเก่าบ่ค่ะ
บ่แยกลักเอาครับ
อ๋อแยกบนแยกล่างให้ FC เลยค่ะ
แม่นจ้ะ
บนเน้นตัวไหนดีค่ะอาจารย์
บนเน้น 946
946ค่ะ
เน้น46ตัวเดียวครับ
เน้น46ตัวเดียวค่ะ
946กับ046หลักร้อย
หลักร้อยเอาตัวไหนคะอาจารย์
หลักร้อยเอา9กับ0อ่ะ
หลักร้อย9กับ0ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยล่างมากคู่ไหนคะอาจารย์
ล่างบ่
ค่ะ
ล่างมัก มันก็สิตามกระแสก็14มันก็สิดังเกินไปเอา24มัก24ครับ
24ค่ะ14ดังบ่อาจารย์
มันน่าสิดังอยู่ว่า14เบิ่งแล้ว
เพราะว่าซ่องเฮาท่านได้มีอยู่เดิอาจารย์
ออก หวยสัญจร 14มันดังมันน่าจะดังนะ บอกนะ
<laughs> บอกนะว่าแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
มันหวยสัญจรเนาะน้ำเชีย
ค่ะหวยสัญจรค่ะ
กัน3ตัว032เม็ดเดียว ข้างบน
กันตัวไหนก่อนอาจารย์
032ครับ
032ตัวกันค่ะท่านผู้ชม เอาบ้านเลขที่น้ำเชี่ยตัวนี้อาจารย์สลับกัน
แม่นอยู่มันน่าสิมาแล้วมั้งน้ำเชีย
320แม่นเด้ออาจารย์ขอให้มาเด้อซื้อทุกงวดดิอาจารย์คันเจ้าของซื้อเพิ่นไปไล่ต่างค่ะ
แม่นยุซื้อจังหวะน่ะน่าสิตุ้มนะ
แม่นอยู่ บ่หยุดบ่ได้อาจารย์ก็อยากถือคือกัน <laughs> อยากถือคือกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้าดี
นั่นแหละเน้น46อาจารย์นั่นเน้น46เนอะ
ค่ะ946 3ตัวเน้นพร้อมค่ะ
จ้ะ
ลางอาจารย์ว่า14สิดัง14แต่ว่าทางสองเฮาท่านได้มาดังอยู่ดีอาจารย์
14มันน่าสิดังนะเบิ่งแล้วนะ
24อาจารย์มักค่ะ
มัก24
ค่ะ เอาอาจารย์บัดนี้น้ำเชี่ยกะสิรบกวนเวลาทำงานอาจารย์สำนีนะคะอาจารย์
จ้าได้จ้าได้จ้าได้จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หลายๆสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
นี่ค่ะท่านผู้ชมมาแล้วคนบ้านเองค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถือทุกงวดงวดนี้เป็นงวดที่7ที่เท่า
โอ้แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเดะนี่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเอาแต่เลขเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมบนล่างค่ะ บนล่าง เบิ่งอันนี้เท่า
ชุด3ตัวอ๋อเลขวิ่ง เขียนผิดให้เพิ่นแต่ว่าเป็นผลดีเขา
อาจารย์เป็นแซวอยู่ค่ะ
ครับ
โอ้อันนี้คันเป็น6นี่ บนล่างเลย
แม่นตัด
เอามาเบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดใหม่ค่ะ
ครับอาจารย์เพิ่นแยกบนล่างให้ได้ครับผมบัดนี้
ค่ะ
ครับเลขอาจารย์คนบ้านเองครับ
ค่ะ
งวดนี้วิ่งบน6 2ตัวบน4 6 0 6 8 6เน้น4 6ครับผม หลักร้อย9กับ0 3ตัวบน9 4 6 0 4 6กัน0 3 2
บ้านเลขที่เฮา320เนาะ
แม่น ตัวเน้น 946 ตัวเดียวเลย
ค่ะ
นี่ครับ เพิ่นแยกบนแล้วเด้บาดนี้
แยกบนแยกล่างให้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ มาค่ะ ล่างบัดนี้
ล่าง วิ่งล่าง 4 กับ 1 ครับผม
ค่ะ
สองตัวล่าง 24 14 และ 12 ครับผม
ค่ะ
เน้นไปที่ 24 กัน 06 ครับ
06 นี่สิบนล่างเลยเด้เฒ่า เนาะ
แม่นแม่น กัน 06
6 มาแฮงเด้เฒ่าเดี๋ยวนี้กับ 4
เดี๋ยวอาจารย์ก็ถือว่ามาทิศทางเดียวกันอยู่
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คนบ้านเองค่ะ
อย่าลืมว่าเพิ่นว่าเพิ่นถืกทุกงวด
ค่ะ
แม่นอีหลีครับผม ขึ้นเวทีครั้งแรก
นี่เลยค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม คนบ้านเองงวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้ FC นะคะ บนก็คือบน ล่างก็คือล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถืกใจ FC เนาะค่ะ คนบ้านเองงวดนี้เป็นงวดที่ 2 ที่น้ำเชียร์ตามเพิ่นเด้อค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ 14 ดังแล้วบ่ค่ะ แต่ว่าเลขล่างนี่ 4 กับ 5 ดังมากค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ สูตรนี้กำลังเดินดีค่ะ เซียนและอาจารย์เพิ่นกำลังปล่อยสูตรนี้ค่ะ 4 กับ 5 ดังมากค่ะ สำหรับเลขเด่นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม เด่นล่างค่ะ ดังตัวใดก็ปัดไปใส่แต้ม หลุดแต้มหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อยากให้ถืก ให้ FC กับน้ำเชียร์กับเซียนถืกแหน่เถอะเนาะค่ะ หวยสัญจรค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของคนบ้านเองนะคะ อาจารย์เพิ่นอยู่โคราชค่ะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ FC เพิ่นถามมาหลาย ก็มาเชียร์เป็นหยังคือหน้าใสขึ้นค่ะ ใส่สบู่กับเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ น้ำเชียร์บังคับให้ใส่ <laughs> ค่ะ ก็อยากให้เพิ่นหน้าใสหน้าขาวเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าขาว เพิ่นกับผิวนี่อยู่แล้วเนาะเฒ่า
แม่นคือเกลี้ยงออกครับผม
ค่ะ เอาไว้ยังไงเกลี้ยง
แม่น
ค่ะ คือน้ำเชียร์นี่ใสออกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่เพิ่นใส่สองตัวนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม สบู่ สบู่บ่เฒ่าผ้า
แม่น
ใส
คือว่านำหน้าเลยสบู่นี่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มาเซรั่มครับ
ค่ะ
ทายามคืนครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเขามาแช่กับทาทั้งเช้าทั้งแลงแต่ว่าถ้ายามมื้อคืนทาแล้วตื่นเช้ามาสิเห็นเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
ใสแบบละเอียดอ่อนเลย
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แบบว่าหม้องนี้เพิ่นนี่ค่ะ เห็นชัดเลยเดะเฒ่าบ่มีรูขุมขนเลยเดะ
แม่น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่เป็นกระเพิ่นบ่เป็นฝ้าค่ะ บางเที่ยผู้ชายนำเชียเห็นนะคะ เพิ่นจะมีฝ้าอยู่นี่อยู่โหนกแก้มนี่ค่ะ
ครับ
อยู่โหนกแก้ม แต่ว่าเก่ามาเชียร์บ่มี เพิ่นเพียงแต่ว่าเพิ่นหน้าคล้ำเพิ่นบ่ดูแลค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
นำเชียร์บอกแล้วเพิ่นก็บ่เอาค่ะ เพราะว่ามาขายครีมนำเชียร์ก็อยากให้เพิ่นหน้าขาวนะถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ 0984740683 ครับผม
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
จะเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้องครับบ่แม่น
ค่ะ
ID Line เพราะว่าจะไปขึ้นอีกชื่ออื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ต้องเป็นชื่อน้ำเชียอย่างเดียวครับ
ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดด
ครับ
ของมีครบค่ะท่านผู้ชมค่ะ สั่งได้เด้อค่ะ
ครับ
3อย่างนี้ค่ะ
ครับ
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะ เอาไปทดลองใส่เบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะ ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าเจ้าใส่มาเจ้าแสบบ่
บ่แสบเด้อครับพี่น้องก็มาแชร์กับฟอกประมาณ2รอบครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าเฒ่าเราก็เว้าบ่ได้เดะ
แม่น
อันผิวหน้ามันบ่คือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ๆครับ
แม่ FC เพิ่น LINE เข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นตาใช้ได้บ่ มันก็ตอบบ่ได้ค่ะ
แม่น
แล้วนำเชียร์ก็ บ่ได้ว่าแบบว่าใช้ได้ใช้ได้จั่งซี้ค่ะ มันผิวหน้าเราบ่คือกัน คือจั่งเราบ่ถูกเลขคือกันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
บางคนถูกบางคนบ่ถูกจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าทางที่ดีเอาไปทดลองใช้เบิ่งถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใช้ค่ะ เนาะ
แม่น
ค่ะ เปิดใจใช้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพราะว่านำเชียร์ใช้มาถึงว่าฝ้ากระจะออกบ่หมดค่ะ มันก็ยังจางเฮ็ดให้หน้าเราสอเราใสออกค่ะ
ครับ
ไปวัดไปวาได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิวค่ะ
ครับ
หอมค่ะท่านผู้ชม กลิ่นหยังเถาะ
กินกุหลาบอ่อนๆเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
กินกุหลาบอ่อนๆครับ
ค่ะ เอาสนใจจั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับผม ก็ที่เบอร์โทร
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ใช้ดีค่ะ เพิ่นใช้ตัวนี้ล่ะเก่ามาเชียร์ค่ะ เปิดใจใช้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ